อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มานำเสนอสินค้านะครับก่อนที่ไปเบิ่งคลิปนะครับมีสินค้า ที่จำหน่ายก็จะเป็นเครื่องประดับหม้อควายเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นหมักวินนะพี่น้องหมักวินนี่ครับหมักวินสวยๆเลยนี่ครับเนี่ย คู่ละร้อยห้าสิบบาทครับงานกึ่งฝีมือจากช่างระดับประเทศเด้อพี่น้องเด้อช่าง ผมสั่งมาขายให้พี่น้องคู่ละห้าร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งคู่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราจะมีคลิกนะครับคลิก คลิกกระดูกดังเสียงดีๆเลยพี่น้องนี่ ดังดีๆเลย ชุดหนึ่งจะเป็นสายพร้อมชิกชุดหนึ่งนี่ครับชุดนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทนะครับชุดหนึ่งอ่ามีทรงเก็บเงินปลายทางครับผมแล้วก็ ชิกไม่นะครับไม้ชิงชัง ตัวนี้ก็ดังดีพี่น้องเนี่ย ชุดนี้สามร้อยบาทครับสามร้อยบาท ตัวนี้สามร้อยบาทนะครับพร้อมสายเด้อสามร้อยบาทนะครับแปดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้าคือเก่าพี่น้อง ของประดับวัวควาย คุณภาพเสียงดังๆทนท่านอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องคึกคักพี่น้องคึกคักแต่ว่าราคางัวพี่น้องเนาะราคางัว ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทันขยับเลยพี่น้องก็เห็นใจผู้เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเห็นใจทุกฝ่ายแหละพี่น้องเนาะว่าราคางัวเฮ็ดจังได๋มันสิขึ้นเนาะก็ซอยกันคิดเนาะพี่น้องเนาะซอยกันคิดหาเกษตรกรเฮาเลี้ยงมาก็หวังเนาะพี่น้องเนาะรายได้จากการเลี้ยงงัวเนี่ยเป็นอาชีพเนาะพี่น้องเนาะคันบ่เลี้ยงก็จักสิเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะก็ซื้อเลี้ยงไว้พอซื้อเลี้ยงไว้ราคามันเป็นจังซี่ก็ลำบากแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอดทนกันแล้วกันให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนสู้ๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาชมว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดราคางัวมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งพอดาราเพิ่นคือมายืนอยู่ทางนี้พี่น้องพอดารามาแต่ไสเนาะ สวัสดีครับคือมายืนอยู่ทางนี้มื้อนี้โอ้มาอยู่ทางนี้นี่ได้แม่สาวพอดาราแต่งเขาให้เรียบร้อยสวยขนาดพี่น้องโค้งสร้างดีโอ้เป็นโคมพี่น้องแม่สาวเป็นโคมอ๋อแม่นั่นท้องแล้วสาวท้องแรกโอ้ตัวนี้โค้งสร้างยาวอาลาดสูงร้อยห้าสิบได้พี่น้องโอ้แข้งขาดีโค้งสร้างงัวโค้งสร้างดีพี่น้องตัวนี้ สี่สิบห้าสองตัวสองตัวอันนี้ท้องแล้วดิพี่น้อง ท้องแล้วแม่สาวท้องแรกพี่น้องนั่นโอ้ท้องแรกงามงามพี่น้องแม่สาวตัวนั้นสี่สิบห้าสองตัวสองโคมอ่ะสองตัวนี่นี่ตัวนี้งามพี่น้องท้องแล้วเด้พี่น้องตัวนี้ ท้องแล้วงัวช่วงนี้จะเป็นลักษณะนี้พี่น้องเนาะ อ่าผู้ใดเอาไปเลี้ยงมันจะอ้วนขึ้นมาท้องนี่แห้งอ้วนเร็วเลยพี่น้องเนาะโครงสร้างดีพี่น้องร้อยสี่สิบห้าคือกันแม่สาวท้องแรกเขาแต่งให้เรียบร้อย เพิ่นขายเป็นโคมพี่น้องขายเป็นโคมเป็นคูเอาไปคู่กันเพิ่นว่างัวมันมาน้ำกันพี่น้องสองตัวสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสี่หมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้แม่สาวบ่ธรรมดาพี่น้องสาวท้องแรกแต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้องเนาะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงช่วงนี้เนาะพี่น้องตัวนี้งาม ห้อยดาราได้มาสองตัวบ่ มีอีกบ่
แมนแมน
ใช่ก่อน
สองตัวนี่ละ
โอเคเอา
โทรมาเลย
ขออนุญาตเบอร์โทร
เออศูนย์หก
ศูนย์หก
หกศูนย์หก
ศูนย์หก
หกศูนย์หก
หกศูนย์หกเนาะเออหกศูนย์หกพอดารา
เออ แล้วก็ สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่
ทวนอีกครั้ง
ทวนอีกครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่
โทรมาเลย
หอยดาราผู้ใดสนใจกระโทรมาเบอร์นี้เลยพี่น้องเดี๋ยวผมสิทวนให้ศูนย์หกศูนย์บ่ หรือศูนย์หกศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์หก
เออแล้วก็ หก
หกศูนย์หก
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่พี่น้อง โทรมาเลยผู้ใดสนใจเบอร์นี้ขั้นโทรผิดกับศูนย์หกนั่นเบิ้งดีๆพี่น้องศูนย์หกมันหลายหม่องเนาะโอเคแม่สาวกับแม่สาวทองแรกสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะโทรมาเลยหอยดาราเพิ่นใจดีอ่าเพิ่นส่งฟรีนำได้พี่น้องถ้าได้ราคากันถ้าบ่ต่อเพิ่นว่าโอเค
แม่นั่นม่านแล้ว
โอเค ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมันมานครับผม หารอซื้อบ่ครับ โอ้เพิ่นหารอซื้องัว
ขายบ่มานั่งกันขาย
เออเอาเอาน้ำหอยดาราเอาไปเลี้ยงบ่หรือเอาไปยังไงครับ
เอาไปเลี้ยงครับเอาเอาขายต่อไหม
โอ้ไปขายต่อได้เบิด โอ้หอยดาราเบิด โอ้เพิ่นเบิ่งหอยดาราโอเคเอามันมาเด้อครับผมโอเคขอบคุณหลายๆพ่อน้อมกำลังขายงัวทางพุทธพี่น้องอันนี้งัวพ่อน้อม ผู้ใดสนใจงัวพ่อน้อมเพิ่นได้งัวชุดมาชุดหนาเลี้ยงแล้วงัวพ่อน้อมพี่น้องเนาะเพิ่นได้มากก็มาหาเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังขายงัวอยู่ จากรักภักดีฟาร์มพ่อ สวัสดีครับพ่ออเนกครับผมพ่ออเนกได้มาจังไดเนาะมื้อนี้
นี่ก็นี่แหละผม
โอ้ได้งัวชุดมาบักใหญ่พี่น้อง
เก้าพันครับสาม
เฮ้ยเว้ยพี่น้องบ่พ่อหมื่นพี่น้องตัวละเก้าพันขาวนี่บ่
แม่น
โอ้สีเท่าสายเท่า
เก้าพันสาม
โอ้พี่น้องนี่เก้าพันเลยพี่น้องราคางัวเพิ่นเก้าพัน
สองนี่ดำหมื่นสอง
นี่ก็เก้าพันเนาะโอ้หมื่นสองนี่คือตัวดำดำหมื่นสองเออเอาโอเคบานนี้นี่บ่บานนี้
บาทนี้หมื่นสองมีสี่ตัว
โอ้หมื่นสองตัวดำแล้วก็มาตัวนี้
สามตัวสี่ตัวก็มีดำ
โอ้หนึ่ง สองสามแล้วก็สี่กับดำเออสี่กับดำเป็นหมื่นสองพี่น้องตัวนี้ลายละเก้าพันพี่น้องแม่สาวตัวนี้
สามตัวลายละ
สามตัวลายละเก้าพันพ่อนี่ได้งัวมากมีแต่เป็นแต่สื่อพี่น้องราคามันถูกเนาะโอเคเลยชุดนี้อ่าสี่กับสองเป็นหกโอ้ตั้งฟาร์มได้ชุดตั้งฟาร์มราคาเบาๆต่อรองได้ทุกตัว
หมื่นสองสี่ตัว
โอ้ หมื่นสองสี่ตัวเก้าพันเก้าพันสามตัวพี่น้องเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดโอ้เป็นเจ็ดตัวเออนี่เก้าพันพี่น้องเอานี่ก็เก้าพันพี่น้องโอ้โค้งสร้างดีตัวนี้ขาน้ำเลี้ยงนิดนึงอันสายเท่าอีกตัวหนึ่งเก้าพันได้พี่น้องอันนี้รายละหนึ่งหมื่นสองพัน
ครับผม
เบอร์แล้วเนาะพ่อนี่เนาะขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดพ่อนี่รัก ภักดีฟาร์มอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผม รอๆนั่นของผู้ใดนอนรอๆโอ้งามๆนั่นของผู้ โอ้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสวยๆเนาะ โอ้สวยครับพี่น้องนี่ โอ้ติดต่อพ่อนี่นี่ก็ได้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยงามพี่น้องแม่สาวตัวนี้พี่น้อง งามงามน้ำไตกระชับดีดีพี่น้องหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสายพัฒนาเขาแต่งให้เรียบร้อยติดต่อมาเบอร์พ่ออเนกก็ได้พี่น้องผู้ใดสนใจหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยต่อรองได้เพิ่นนะอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางพี่ อ่ะ มาทางพี่ นี่คือการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยพี่น้องเห็นจอมโหดวิบวิบอยู่ทางพุ่นจอมโหด <laughs> เพิ่นได้ยังมาเนาะจอมโหดมื้อนี้ จอมโหดอาจสามารถพุ่นนะโอ้จอมโหดว่าปีพุ่นนะพุ่นจอมโหดว่าปีพุ่นพุ่นพุ่นได้ยินแต่เสียงพุ่นเพิ่นเพิ่นกำลังคุยกันอยู่เดี๋ยวสิไปหาเพิ่นอ่ะ จอมโหดว่าปีอ่ะมาเบิ่งทางพี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอลี่บ่มีแสดงว่าพอลี่บ่มาเหมือนนี้เนาะพี่น้องเนาะพอลี่พอลั่นจาก อ่า กำลาไส กาฬสินธุ์บ่เห็นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง โอ้แม่ลูก ของหอยมีอยู่บ่ครับ ได้มาอยู่บ่ ใส่ครับ อืม โอ้เพิ่นขายไปแล้ว แม่ดำๆลูกสาวงามของผู้ใดเหรอ นี่ โอ้ลูกสาวเพิ่นงามๆแม่ดำแน่มุมๆเพิ่นผูกไว้เนาะ โอ้มาแล้วที่กันครับมื้อนี้ มาแล้ว โอ้เพิ่นมาแล้ว <laughs> เพิ่นมาแล้ว <laughs> เออโอเคย่างต่อพี่น้องเพิ่นหมานกันเลยแม่สาวนี่งามๆของผู้ใดนอนแม่สาวใหญ่ๆงามๆนี่โครงสร้างดีๆของผู้ใดนอนนี่เนาะงาม เพิ่นผูกไว้แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวกำลังย่าง อืม ย่างไป มาขายหรือมาซื้อลูก
มามาขายครับ
โอ้ได้ขายแล้วบ่
ขายสามสี่ตัวแล้วครับ
โอ้เพิ่นขายหลายเอา แซ่บอยู่บ่ขนม <laughs> ว่าหยอกในห้อยในห้อยหน่อยเพิ่น อันกินขนมหรือกินอันนี้ <laughs> กินขนมโอ้กินอันนี้ ผูกอยู่นี่บ่แม่นจักตัวบ่
ครับหมูขาวครับ
ใส่ขาวขาวคมซุ่มขาวขาวบ่ของเจ้าโอ้ขายขายแล้ว แม่แม่ใหญ่ๆบ่แม่นบ่แม่ใหญ่นี่
บ่ครับ
โอ้บ่แม่นเนาะ
อีแดงอีแดงหน่อยๆนะครับ
แน่นน่ะน้อยๆนั่น ขาย สามพัน บ่ตัวนั้น <laughs>
เจ็ดพันกว่าครับ
โอ้ เจ็ดพัน กว่าเด้พี่น้องผมเว้าหยอกซื่อๆเด้ เจ็ดพัน กว่าเพิ่นว่า อันผูกมันไว้ซะบ่บ่ให้มันกินหญ้าบ่นี่ <laughs> โอ้มันสิอย่างนี้บ่บ่ให้มันกินหญ้าจักเทื่อบ่นะ
ว่ามันหนีอย่างนี้ครับ
<laughs> เจ็ดพัน เพิ่นว่าน้อยอีกแม่นอยู่บ่น้อยๆนั่น
ไม่บ่แม่น
บ่แม่นโอ้เหลือเหลือตัวเดียวนี่เขายาวนี่ เจ็ดพัน โอ้ เจ็ดพัน มาจากไสลูก
จากเกษตรครับ
เกษตรวิสัยเกษตรวิสัยร้อยเอ็ด
ครับหลวงพ่อใหญ่ครับ
โอ้ เคยเฮ้อ
บ้านหลวงพ่อใหญ่ครับ
โอ้บ่อันเคยเบิ่ง YouTube อยู่บ่
เบิ่งอยู่ครับ
คิดว่าช่องใดนี่ <laughs> เคยเบิ่งบ่
บ่รู้ครับ
เนี่ย
บ่รู้ครับ
เบิ่งอยู่แม่นบ่
ครับบ่เคยเห็น
เออบ่เคยเห็นบ้านสมหวังวัวงามเด้อเบิ่งเด้อสิเบิ่งกับของในบ้านบ้านสมหวังวัวงาม อ่าตัวนั้น เจ็ดพัน มีเบอร์โทรบ่สิขายให้ อ่าขออนุญาตโอ้โอ้ โอ้เพิ่น
ศูนย์หกสี่
อืม อ้าวนี่นี่เพิ่นมีเบอร์โทรศูนย์หกสี่
ศูนย์ห้าหก
เท่าไหร่ก่อน
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
ห้าหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปดหนึ่งผู้ใดสนใจอยากได้งัวเอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงเอาไปให้กินหญ้าเพราะว่าเพิ่นบ่ให้กินหญ้านี่จาก เจ็ดพัน มันสิเป็นหมื่นผู้ใดมันอ้วนขึ้นมาเนาะแม่นบ่ โอ้โอ้ขายงัวคุณคุณบอกขายเลยว่าซั่นขายได้อยู่เพิ่นว่าอ้าวมันหมานเด้อลูกเด้อในห้อยหน่อยเพิ่นขายงัว เจ็ดพัน ว่าซั่นเพิ่นว่าตัวนี้พี่น้องตัวนี้ เจ็ดพัน เด้อนี่พี่น้องนี่ เจ็ดพัน เนี่ย เจ็ดพัน เอาไปต่อยอดเพิ่นให้เบอร์โทรมาก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้หยอกในห้อยหน่อยเพิ่นพี่น้องอ่ะสร้างบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเอาย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะ มัน อ่ะเบิ่งพี่น้อง นี่คือบรรยากาศในตลาดนัดพี่น้องเนาะ งัวบ้านงัวสายเลี้ยงงัวบ้านเฮามีเบิดพี่น้องมีทุกราคามีทุกขนาด งัวเลี้ยงงัวเนื้องัวขุนมีเบิดล่ะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะ ย่างยากซะได้เพิ่งว่าเว้าถ่าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งการต่อรองไปนำ เดี๋ยวผมสิย่างไปนี่ก็ย่านซั่นได้บัดนี้ย่าน ไปในเด้อลูกเด้ออ่ะนี่ได้แล้วหลอดมาแล้วอ่ะ มาทางพี่อีกทางหนึ่งพี่น้องเนาะ โอ้มาเบิ่งงัวงามผู้ใดเนาะพี่น้องเพิ่นผูกไว้งัวงามงามพี่น้องเพิ่น งัวสายเลี้ยงงามเพิ่นพี่น้องเพิ่นผูกไว้ โอ้เป็นตา นี่เป็นตาต่อรองพี่น้องงัวเพิ่นงัวงามเพิ่น บ่ฮู้งัวผู้ใดเนาะงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ของผู้ใดเพิ่นผูกไว้แล้วพี่น้องเนาะ งัวงามห้อยบ่นี่ แม่นอยู่บ่โอ้ขออนุญาตถ่ายทำดูได้มาจากโตสามบ่ นี่แม่นอยู่บ่นี่
คันงัวงามได้
นี่
อันนี้บ่แม่นตัวผู้ยังแม่น
โอ้โอ้ตัวใหญ่พุ่นบ่โครงสร้างใหญ่พุ่นบ่
แปดเดือนกว่าแล้วท้องสิออก
โอ้โอ้นั่นบ่ใหญ่ๆมาเบิ่งขออนุญาตลูกมา นี่บ่ แปดเดือนใหญ่อุ้ยโครงสร้างพี่น้องงัวโครงสร้างยาวใหญ่เบิ่งคักๆพี่น้องแปดเดือนกว่าแล้วใส่พอได้ไว้ลูก
พอพันธุ์ที่บ้านครับหัวโล้น
โอ้พอพันธุ์อยู่บ้านหัวโลนพอพันธุ์บามันเอ้าพอพันธุ์บามัน โอ้ยพี่น้องเบิ่งท้องเพิ่นอ่างลางน้ำไต้ต้นโตดีคักพี่น้องเบิ่งโยกดีท้องแรกอยู่ปาดเปิดจังไดลูก
ท้องแรกแล้ว สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันท้องแล้วที่พี่น้อง แปดเดือนที่บ่ปาด
สิกินปีใหม่นี่ล่ะ
สิกินปีใหม่นี่กินน้องใส่ปีใหม่เพิ่นว่ากินน้องใส่ปีใหม่เพิ่นว่าเบิ่ง
ไข่แล้ว
โอ้นมไข่ล่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ สามหมื่นห้าพัน โอ้สามหมื่นห้าพันได้แม่ท้องนี่พี่น้องพูดอ่ะ ท้ายสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกย่าวอาลาดต้นโตดีพี่น้องเนาะสามหมื่นห้าพัน อ่ะต้นนั้นเท่าไหร่ก็ลูก
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยโอ้ยพี่น้องแม่สาวสายพันหน้าเขาแต่งให้เรียบร้อยน้ำไตแข้งขาดีเบิดท้ายสูงอยู่ประมาณร้อย สี่สิบห้าบวกประมาณย่าวอาลาดสายพันหน้าเพิ่นล่ะพี่น้องสองหมื่น
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยพี่น้องโอ้ยราคางัวเพิ่นไปตาเอาไปเลี้ยงนี่คือสายพัฒนานี่เด้ลูกแม่สาวนี่เด้
นี่ว่าเมียนครับ
โอ้บ่แม่นบ่เบิดแล้วบ่ลูก
ผัดมันเหลือแต่งัวเนื้อลูก
ใส่ใส่ ใส่งัวเนื้อ มีมีโอ้นี่เดี๋ยวเท่าใดเปิดเท่าใดโอ้แม่ลูก
หมื่นหกพันห้า
แม่ลูกนั่นบ่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแม่ลูกลูกชายเพิ่นพี่น้องเอาไปต่อยอดนั่นแม่เพิ่นท้องอ่างลางงัวบ้านๆหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนี่แม่นบ่นี่
อันนี้ก็แม่น
เท่าใดนี่ตัวนี้
หมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพันแม่แยกลูกมาสายบ้านๆเฮาคือกันเอาไปต่อยอดเป็นสายเนื้อเพิ่นตีเป็นเนื้อหนึ่งหมื่นห้าพันเนาะโอ้ยังใส่อีกลูกโอ้มันคือได้มาหลายแต่บัดนี้
เหลือแม่ดำ
โอ้แม่ดำนี่เท่าไหร่ลูกนี่
แม่ดำหมื่นสามพันห้า
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยได้พี่น้องแม่สาวมุมมุมนี่สีบักตันสุกพี่น้องหนึ่งหมื่นสามพันกับห้าร้อยแม่สาวพี่น้องเอาไปต่อยอดได้สายพัฒนาคือกันแต่ว่าสีออกบักตาลสุกพี่น้องสีออกบักตาลสุกโอ้ยงัวชุดนี้เพิ่นบ่ธรรมดาอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
แปดเจ็ดสามหนึ่ง
แปดเจ็ดสามหนึ่งเพิ่งพี่น้องงัวทองเพิ่นแปดเดือนแล้วสามหมื่นห้าพันเป็นแต่เอาไปต่อยอดกินน่องปีใหม่นี่เพิ่นว่า
แม่นครับ
โอเคขอบคุณหลายๆลูกมันมานครับผม อย่างต่อพี่น้องบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายย่างไปอีกนะพี่น้องเนาะ คือคักอยู่พี่น้องเนาะมาโซนนี้ โซนนี้งัวในหอย อึบสิ งัวหอยบ่นี่ โอ้บ่ งัวงัวหอยบ่โอ้บ่แม่นเนาะงัวผู้ใดงัวสายเพิ่นหน้าเพิ่นพี่น้องเนาะเอาอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการโอ้แม่ลูกของผู้ใดนอนนี่เนาะแม่ลูกลูกชายงามงามพี่น้องลูกชายงาม งัวผู้ใดน้อนี่เนาะ อ่ะ อันนี้คือสายเหนือพี่น้องสายสโลเล่เพิ่นพี่น้องเนาะสายโซเล่หลายหลายพุ่นนะสโลเล่เพิ่นผูกไว้แล้วพี่น้องเนาะ <laughs> มันดื้อบ่
กับบ่ปานไหนดอกครับมันก็เป็นพวกพระเนี่ย
โอ้ มามาอีกทางหนึ่งพี่น้องเนาะนั่นมีแต่ดื้อๆได้มาหลายอยู่บ่ครับ
นี่นั่นคนมันหาตัวครับ
โอ้ห้าตัวจุดบักใหญ่
บ่ทันขายจักตัวหัวหน้า
บ่ทันได้ขายจากตัวเพิ่นแพงไว้ซะก่อน <laughs> หรือเขาบ่ทันมาให้ อ้าวแม่สาวน้อยจังไดนี่ดื้อๆนี่
แม่สาวน้อย หมื่นสองพัน
โอ้หนึ่งหมื่นสองพันเนื้อหนังตนโตดีอยู่เด้พี่น้อง
ครับผม
บ่ต้องย่านมันเป็นอีกเพราะว่ามันเป็นมาแล้วผ่านสนามมาแล้วเศร้าแล้วสบายเลยหนึ่งหมื่นสองพัน
บ่มันเสาแล้วครับเสาแล้ว
บักผู้น้อยเด้
ครับผม ผู้น้อยหมื่นเจ็ดร้อย
หนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อยพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแม่เด้
แม่ผมจะเอาเก้าสิบห้าร้อย
ป้าดพี่น้อง บ่พอหมื่นเก้าสิบห้าแม่แยกลูกมาพี่น้องเอาไปต่อยอดเพิ่นตีเป็นสายของงัวโค้งเก้าสิบห้าบักเทิงหน่อยนี่เด้
ครับ ครับผม เห็นไหมบ้านของ
โอ้บ่แม่นเนาะใส่ตัวที่ห้า
หุ้นสามซุ้มสาม
เอ้า โอ้บักใหญ่พุ่น
ซุ้มสามซุ้มสามครับนั่น
โอ้สามนั่น
สามหมื่นห้าพัน
โอ้
เปิดไว้
ชุดสาม อันมันอ้วนน้ำแม่เนาะปุ
ครับผม้
ยเบิ่งแม่เพิ่นสามหมื่นห้าพัน
แม่หีขึ้นดีกว่านี้หัวหน้า
ปาดอันมาให้ลูกดีเถอะพี่น้องมาเบิ่งว่าให้ลูกดี สามหมื่นห้าพันสามตัวพี่น้องนี่แม่เพิ่นท้องอ่างลาง ลูกสาวลูกชายพี่น้องชุดนี้สามหมื่นห้าพันงัวชุดเบิ่งการจ่ายลูกของแม่นี่พี่น้องปาด เบิ่งงัวชุดน่ะมันหวงอยู่หวงลูกอยู่แม่น่ะพร้อมผสมอีกแล้วเพิ่นว่าเป็นสัตว์มาแล้วโอ้พี่น้องจ่ายลูกดีเนาะ
ครับผม
คันเบิ่งจังสิจ่ายลูกดีดีพี่น้องแม่ตันลูกชายงาม ลูกสาวงามสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ชุดนี้ป้าดพี่น้องนะ
นาน
โอเคเลยพี่น้องโอ้
รถน้องลูกกันอย่าง
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
แปดสามหกสี่
แปดสามหกสี่งัวชุดเพิ่นพี่น้องสามสิบห้าลูกชายงามงามมันคือจ่ายลูกงามแต่เนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
เป็นงัวจ่ายลูกงามแล้วก็แม่เป็นสัตว์อีก การให้ลูกเพิ่นพี่น้องงัวตัวนี้สุดยอดสุดยอดเอาชุดนี้โคมนี้ ไปเลี้ยงบ่มีขาดทุนผมว่าพี่น้องเพราะว่าการจ่ายลูกของแม่เพิ่นสุดยอดเลย ว่าแต่ได้ลูกเท่านี้แหละเนาะ
ครับผม
ยังได้ไปอีกหลายอยู่งัวแม่จังซี่ให้ลูกดีผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดชุดนี้ น่าสนพี่น้องสามสิบห้าต่อรองเอาเนาะเพิ่นมาจากไสก่อนล่ะฮึ
จากเมียงสวงครับ
เมืองสวงเฮาเนาะเมืองสวงร้อยเอ็ดเฮาเอ้ามันมา
ครับผม พ่อใหญ่โตพ่อใหญ่โต
โอ้พ่อใหญ่โตเมืองสวง
ครับ
โอเคมันมาเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องเมืองบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก็เนาะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าบ้านสมหวังวัวงามเฮาพี่น้องขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินำกันสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาเราพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุมสุคน กะมื้อนี้ก็มานำเสนอสินค้านะครับก่อนที่ไปเบิ่งคลิปนะครับช่องตระกูลกอพอเพียงก็มีสินค้า ที่จำหน่ายในช่องของตระกูลกอพอเพียงนี่แหละพี่น้องก็จะเป็นเครื่องประดับหม้อควายเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นหมักวินนะพี่น้องหมักวินนี่ครับหมักวินสวยๆเลยนี่ครับเนี่ย คู่ละร้อยห้าสิบบาทครับงานกึ่งฝีมือจากช่างระดับประเทศเด้อพี่น้องเด้อช่าง ผมสั่งมาขายให้พี่น้องคู่ละห้าร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งคู่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราจะมีขีกนะครับขีก ขีกกระดูกดังเสียงดีๆเลยพี่น้องนี่ ดังดีๆเลย ชุดหนึ่งจะเป็นสายพร้อมชิกชุดหนึ่งนี่ครับชุดนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทนะครับชุดหนึ่งอ่ามีส่งเก็บเงินปลายทางครับผมแล้วก็คลิกไม่นะครับไม้ชิงชัง ตัวนี้ก็ดังดีพี่น้องเนี่ย ชุดนี้สามร้อยบาทครับสามร้อยบาท ตัวนี้สามร้อยบาทนะครับพร้อมสายเด้อสามร้อยบาทนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้าคือเก่าพี่น้อง ของประดับวัวควาย คุณภาพเสียงดังๆทนท่านของช่องตระกูลกอพอเพียงอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยครับสวัสดีครับ